รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยเจ๋งมากนี่คือรถไฟที่ข้ามสะพานแม่น้ำแควนะ คนจริงอย่างนี้ยังไงก็ไม่พลาด จะต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ จะต้องไปเก็บรูป
และถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รถตลอดทั้งสัปดาห์ วันธรรมดาก็ใช้ทำงาน วันหยุดก็ออกทริป รถอเนกประสงค์คือประเภทรถที่ตอบโจทย์ใครหลายคน
ทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว Facelift นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับอินดี้ที่รายการ Drive Thru นะครับ ซึ่ง Drive Thru ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขับรถผ่าน แต่จะเป็นเพื่อนความทรงจำเก็บ Memory ทุกการเดินทางครับ วันนี้อินดี้มีเพื่อนร่วมเดินทางคือ Isuzu Mu-X The Next Peak นะครับ ตอนนี้อินดี้อยู่ที่กาญจนบุรี โอ้โหคึกคักแค่ไหน วันนี้อินดี้จะพาไปเที่ยวไหนต้องรอติดตามนะครับ ไปกันเลย วู้ เราอยู่กันที่โรงแรม The Sign นะ และนี่ก็คือเรือ Jollyfy ที่เราจะใช้ล่องเรือแม่น้ำแควใหญ่ตรงนี้ ไปตามทางลอดใต้สะพานชมวิวนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปิกนิกด้วยที่สังเกตมีเพื่อรองท้อง แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็มีลำโพงที่เราจะเปิดเพลงบรรเลงความชิลตามแม่น้ำล่องเรือไปเรื่อยๆนะ ตามอินดี้มาเลยดีกว่าว่ามันจะชิลและสวยงามแค่ไหน หลังจากที่ล่องเรือมาสักพักแล้วเนี่ยอินดี้ก็รู้สึก fulfill มากทั้งของปิกนิก ทั้งวิว ทั้งเรือดีหมดเลย แต่ขาดแค่อย่างเดียว ขาดคู่ไม่มีใครมาด้วย ทั้งที่มันมีพื้นที่ตรงนี้แต่มันไม่มีใครมาด้วยทุกคน อ่านี่ เข้าเวว้าเว แต่ไม่เป็นไร อินดี้ยังมีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> เป็นไงน้ำเน่าเป๊ะเลย นี่ทุกคนนี่นี่รถไฟอยู่นี่ อ่าเตรียมพร้อมที่จะวิ่งผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะพอดีเป๊ะกับการที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านนี่เสียงชัดเจนมากโอ้โหนี่ เจ๋งมากนี่คือรถไฟที่ข้ามสะพานแม่น้ำแควนะ แล้วก็เป็นวิวที่แบบ perfect มากจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นแบบไฮไลท์ของ super highlight ของกาญจนบุรีที่นี่มาวันนี้เลยโอ้โหครบเครื่องมากๆเอาแค่ที่นี่ที่เดียวก็ครบเครื่องทั้งวัน ต้องบอกว่าเรือลอดใต้สะพานเนี่ยเป็น exclusive trip exclusive moment เลยนะ คือมันจะเป็น moment ที่อินดี้จำไปตลอดชีวิตได้เลย เพราะว่าผมบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะนั่งบนเรือแล้วก็เห็นรถไฟวิ่งผ่าน พร้อมกับวิวของสะพานแม่น้ำแควเนี่ยยากมากนะ แต่วันนี้อินดี้ได้เห็นแล้ว complete กาญจนบุรีมาก ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะทุกคนเป็นแม่น้ำสองสี ซึ่งสีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยก็คือแควน้อย แต่ที่เรือเราอยู่ตรงนี้ก็คือแควใหญ่ และตรงนู้นจะไหลไปที่แม่กลองอ่าจะเห็นชัดเลยนะนี่นี่นี่ดูข้างหลังก่อน จะเห็นชัดเลยว่านี่เป็นแม่น้ำสองสี ตอนนี้เราอยู่ที่แควน้อยแล้ว ใช่ นี่ตัดนี่ มันจะเห็นชัดมากนะ มันจะเป็นรอยแบบเป็นรอยตัดผ่าเลยว่าอันนี้คือแควใหญ่ อันนี้คือแควน้อย แล้วก็ไหลไปแม่กลองนะ ตรงนี้คือจุดกลางเลยที่ตัดระหว่างสองแม่น้ำนะทุกคน อินดี้กำลังรับประทานแซนด์วิชที่เป็นแซนด์วิชที่แบบชิ้นเดียวสามารถอิ่มได้ทั้งวันนะ โอ้โหใหญ่มาก ใครสนใจนะ ใครอยากจะมาล่องเรือ อยากจะพาแฟนมา อยากจะพาครอบครัวมามาถ่ายรูป มีโอกาสได้ลอดใต้สะพานแม่น้ำแควพร้อมกับรถไฟ exclusive แบบนี้เนี่ย นี่สนใจนี่ Jollyfy นะทุกคน เดี๋ยวจะมีเบอร์โทร เดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อให้ใครสนใจเนี่ย ติดต่อที่นี้เลยเลย รับรองว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบเครื่องโอ้นี่ของจริงสวยมากเลยนะ สกายวอล์กแทบอยากจะกระโดดน้ำไปว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยตอนนี้ แต่คนจริงอย่างนี้ยังไงก็ไม่พลาด จะต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ จะต้องไปเก็บรูปไปเก็บวิดีโอไปเก็บ moment ที่สกายวอล์กของกาญจนบุรีให้ได้ เป็นยังไงไปเลยตอนนี้วู้เราอยู่กันที่ Skywalk ประจำกาญจนบุรีนะ นี่สูง สิบสอง เมตร ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะมีเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม สามารถที่จะเดินชมวิวได้ทุกมุม คือแค่เราอยู่ข้างล่างเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยดูวิวข้างหลังอินดี้ก่อน แต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะขนาดไหน ต้องไปดูกัน จะขึ้นไปพร้อมๆกันเลย ไป ที่นี่กาญจนบุรีเอ้ยกาญจเอ้ยกาญจนบุรีเอ้ยก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบที่ว่าเราจะต้องสวมคล้ายๆเหมือนแบบเป็นถุงเท้าครอบรองเท้าเราไปอีกทีเพื่อป้องกันนะทุกคนไม่ให้รองเท้าเราที่บางคนอาจจะเป็นรองเท้าบูทเหล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปกระแทกกับกระจกเขาแล้วก็เป็นรอย ซึ่งก็เป็นการรักษากฎระเบียบของเขาแล้วก็ หกสิบ บาทเป็นทั้ง entrance เป็นทั้งค่าใส่ถุงรองเท้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง แต่ว่าเขาก็จะมีกฎระเบียบการเข้าชมเนี่ยแจ้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ใครสงสัยอะไรยังไงก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยอันนี้คือรองเท้าที่เป็นคล้ายๆเป็นเหมือนถุงเท้าที่อินดี้บอกไปเมื่อกี้ก็สวมทับเลยแบบนี้ นี่เขาจะมีลิฟต์พาเราขึ้นไปเป็นสี่ชั้นนะ ถ้าเกิดใครขยันวิ่งก็สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดได้ จุดนี้เราจะเห็นทั้งร้านอาหารทั้งชุมชนบ้านคนนั้นก็จะเป็นเกาะกลางมีแม่น้ำแล้วก็แบบคล้ายๆเหมือนเป็นวงกลมเลยนะ มันไม่ตรงปกจริง แต่มันเกินกว่าปก
รถอเนกประสงค์คือประเภทรถที่ตอบโจทย์ใครหลายคน นั่งได้หลายคน มีพื้นที่เหลือๆใส่ของได้ครบ
อินดี้อยู่บน top ของ Skywalk ที่กาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่อินดี้อยู่ข้างล่างถ่ายรูปเก็บไปหมดแล้ว ข้างบนเนี่ยมันจะทวีคูณไปแบบคูณ สิบ คูณร้อยเลยนะทุกคนดูวิวก่อน โอ้โหเหมือนภาพวาดสามารถที่จะเช็คอินได้ทุกมุมเลยนะเนี่ยอย่างที่บอกคือข้างล่างพื้นเราเนี่ยเป็นกระจก พอเป็นกระจกแล้วอ่ะทำให้เราจะต้อง save พื้นที่เขานิดนึงด้วยถุงเท้าที่เราเป็นนะทุกคนและนี่เป็นวิวสามร้อยหกสิบ องศาที่เราสามารถที่จะพิงตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ เห็นภูเขาเห็นวัด เดี๋ยวจะไปเช็คอินแล้วว่าถ่ายรูปตรงไหนได้บ้าง ไป อินดี้อยู่ที่มุมหนึ่งในการเช็คอินของ Skywalk นะ นี่ต้องบอกว่านอกจากแม่น้ำสองสีแล้วเนี่ย นู่นเป็นวัดถ้ำเขาแหลมนะ ก็จะมีแม่น้ำสองสีที่เห็นตัดได้ชัด และที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือวิถีชุมชนของคนที่นี่ เราจะเห็นเรือหางยาว เราจะเห็นบ้านของชาวบ้าน เราจะเห็นร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำที่ใครอยากจะ enjoy seeing แบบวิวกินข้าวรับประทานอาหาร ติดแม่น้ำแล้วก็สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของกาญจนบุรีเนี่ยโอ้โหอินดี้ต้องบอกว่าการที่เราขึ้นมาบน Skywalk เนี่ยเราเห็นทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ เราเห็นวิถีชุมชน เราเห็นวิว เราเห็นวัด เราเห็นภูเขา แล้วก็เราสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม ใครอยากจะมาทำคอนเทนต์อยากจะแบบมาสวีทกับแฟนมาเช็คอินรูปสวยๆเนี่ยแนะนำที่นี่เลย เพราะว่ามันครบเครื่องมาที่เดียวได้หลายอย่าง หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าการที่อินดี้แต่งตัวแบบนี้ แล้วก็อากาศแบบนี้อยู่ข้างบนแบบนี้นะ หลายคนถามว่าเฮ้ยร้อนไหมหรือว่าระอุไหมอินดี้ตอบได้ง่าย ๆ เลยว่าร้อนมาก <laughs> ร้อนร้อนมากแต่เราต้องแต่งตัวเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ เพราะว่านานๆเราจะมาครั้งที แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของกาญจนบุรีทั้งทีเนี่ยต้องแต่งหล่อต้องแต่งดีเพื่อให้รูปสวยงามและเข้ากับเราที่สุด อืมเรากำลังจะมาอยู่คล้ายๆเป็นเหมือนสองมุมของสะพาน แต่อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งก่อน ก็จะเป็นเสาก็จะเป็นมุมแบบที่เราสามารถที่จะเห็นภูเขาได้ชัดขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เขาก็จะจำกัดนะว่า สิบห้า คนเป็นแบบแม็กซิมัมที่สามารถที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ เพื่อให้ความปลอดภัยกับทุกคนนะ แล้วก็เพื่อให้คล้ายๆกับรักษา safety กับสะพานไว้ จุดนี้เราจะเห็น ทั้งร้านอาหารทั้งชุมชนบ้านคนนั้นก็จะเป็นเกาะกลางมีแม่น้ำแล้วก็แบบคล้ายๆเหมือนเป็นวงกลมเลยนะเห็นชัดมากแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นวัดอย่างที่อินดี้บอกซึ่งตรงนี้สามารถที่จะมองเห็นคล้ายๆแบบชัดเจนขึ้นกว่าเดิมจากจากตรงทางเดินนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นแม่น้ำสองสีตัดกันอย่างชัดเจนก็มีเรือหางยาววิ่งมีเรือโดยสารวิ่งนะ ตรงนี้นะทุกคนต้องบอกว่าอินดี้มาอยู่ในจุดที่อินดี้ต้องการจะมาและเป็นแลนด์มาร์คที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ที่เราดูรูปดูรีวิวอะไรกว่าอินดี้จะเดินย่างก้าวมาถึงตรงนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าทุกก้าวมันสามารถถ่ายรูปสามารถอะไรได้หมดเลยนะตอนแรกอะเรากลัวว่ามันจะแบบเฮ้ยมันไม่ตรงปกหรือเปล่ามันไม่อะไรหรือเปล่าแต่พอมาถึงแล้วมันไม่ตรงปกจริงแต่มันเกินกว่าปกแถมให้เนื้อหาข้างในแถมให้แบบคล้ายๆเหมือนมาแล้วมันได้โบนัสมันได้สิ่ง อิ่มเอิบแล้วก็แบบเต็มที่ fulfill กับตัวอินดี้เองมาก Isuzu Mu-X The Next Peak เพื่อนรู้ใจของอินดี้เนี่ยเข้าโค้งทุกโค้งนี่เอาอยู่ถนนจะเปียกแค่ไหนก็เอาอยู่หมดทุกโค้งนะฮะขึ้นลงเขาสบายมากไม่มีกระดิกไม่มีส่ายเลยและอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน Isuzu Mu-X The Next Peak เนี่ยประหยัดน้ำมันมากขับขี่ในระยะไกลนี่คือไม่รู้สึกว่ากินน้ำมันหรือซดน้ำมันเลยเหมาะกับยุคนี้มากๆครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็คือต้นจามจุรียักษ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปีโอ้โหดูความแบบนี่ดู เนี่ยไม่มิดเลยนะ เขาบอกต้องใช้คนมากกว่าสิบคนหรือว่ากว่าสิบคนเลยนะทุกคนในการที่จะโอบให้ครบ ทั้งลำต้นได้โอ้โหดูรากไม้ดูสเกลของต้นไม้ก่อนว่าใหญ่ขนาดไหนก็สมควรกับอายุหนึ่งร้อยปีเดี๋ยวจะเป็นยังไง จะโอบมิดแค่ไหนไปลองดูกันพร้อมกันเลยไป ความที่ต้นไม้ใหญ่มากๆนะแล้วไม่สามารถที่จะโอบมิดแล้วความกว้างกิ่งเนี่ยความที่เขากระจายออกไปใหญ่มากๆเนี่ยจะต้องทำทางเดินแบบนี้คล้ายๆเหมือนเป็นเหมือนสะพานทางเดินนะทุกคนเป็นสะพานที่ทำให้เราเดินได้รอบๆสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมของต้นไม้ นอกจากความสวยงามแล้วนะทุกคนต้องบอกว่ามีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังมากๆเลยนะต้นจามจุรีเนี่ยนอกจากใหญ่นอกจากสวยงามนอกจากขลังแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆคือต้นไม้นี้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะทุกคนไม่ได้มีใครปลูกหรืออะไรแต่ว่าเป็นการเกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบโอ้โหเนี่ยสมกับแบบกว่าร้อยปีจริงๆ นอกเหนือจากต้นไม้ต้นจามจุรียักษ์แล้วนะทุกคนตรงนี้คือ The Vanaheim เป็นแคมปิ้งเป็น drinking coffee เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆร่มเย็นนะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เล็กๆที่เหมือนบังแดดให้เราให้มานั่งชิลๆนั่งดื่มกาแฟรับชมต้นไม้จากภายนอกจากโซนข้างนอกนะเป็นเป็นแบบโซนข้างหน้าที่ทำให้เราได้แบบดื่มด่ำบรรยากาศเพิ่ม จิบกาแฟ แล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนขนมนิดๆหน่อยๆให้เรา enjoy แล้วก็ร่มรื่น ตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือนเป็นสี เป็นการออกแบบสไตล์ญวนสไตล์แบบ
ช่วงหน้ามาว้าวกันต่อ และอัปเดตยนตกรรมกับน้องเอิร์ธปริศแต่ตอนนี้ไปพบกับเทคนิคจาก Isuzu กันครับ
ในแต่ละวันของเราบางคนใช้รถแค่ไปทำงาน บางคนต้องพาลูกไปโรงเรียน จ่ายตลาด หรือวิ่งงานรัวๆ หลายที่ในวันเดียว และเมื่อถึงวันหยุดก็อยากจะหลีกหนีความวุ่นวาย ไปเที่ยวพักใจ ขึ้นเขา ไปทะเล หาคาเฟ่เงียบๆ หรือออกแคมป์กับเพื่อนๆ ไลฟ์สไตล์แบบนี้ ถ้ามีรถที่ไปกับเราได้ทุกที่ ก็คือโชคดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ เวลาเราวางทริปไม่ว่าจะกับครอบครัวหรือกับเพื่อน ต้องขนของเยอะ เดินทางไกล ขึ้นเขา ลุยฝน ถ้ารถไม่พร้อม ก็พานหมดสนุกเลยใช่ไหมครับ การเลือกรถให้เหมาะสมกับเรา จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภาพลักษณ์หรือราคา แต่เป็นการมองว่ารถคันนั้นสามารถพาเราไปใช้ชีวิตได้มากแค่ไหน และถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รถตลอดทั้งสัปดาห์ วันธรรมดาก็ใช้ทำงาน วันหยุดก็ออกทริป รถอเนกประสงค์ คือประเภทรถที่ตอบโจทย์ใครหลายคน นั่งได้หลายคน มีพื้นที่เหลือๆใส่ของได้ครบ เบาะพับเรียบ ขนสัมภาระได้เยอะ และที่สำคัญคือขับง่าย มุมมองกว้าง ปลอดภัยกว่าเวลารถติดหรือฝนตกหนัก บางคนเริ่มมาจากการใช้รถบ้าน แต่พอรู้ตัวว่าเที่ยวเยอะขึ้น ลุยขึ้น ก็เปลี่ยนมาใช้รถที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน และทุกช่วงเวลาแห่งการเดินทาง รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ในปัจจุบันไม่ได้เป็นแค่รถลุยอีกต่อไป แต่ผสมผสานความสบาย ความปลอดภัย และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เหมาะกับทั้งคนขับและผู้โดยสารทุกเพศทุกวัย ในตลาดวันนี้มีตัวเลือกมากมาย แต่ถ้าใครกำลังมองหารถที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองมองหารถที่ขับดี แรงพอ แต่ประหยัดน้ำมัน ดูแลไม่ยาก ขับในเมืองก็คล่อง ขับต่างจังหวัดก็มั่นใจ จะดีแค่ไหนครับ ถ้ารถคันเดียวพาเราไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องคิดมาก เพราะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองถามตัวเองดูว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบไหน แล้วเลือกรถที่พร้อมจะเดินทางไปกับเราในทุกจังหวะของชีวิต ไม่ใช่แค่วันหยุด แต่รวมถึงวันธรรมดาด้วย แล้วพบกันใหม่ ขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความหมาย สวัสดีครับ
ตอนนี้ไปอัปเดตยนตกรรมสุดหรูกันก่อนดีกว่าครับ น้องเอิร์ธปริศรออยู่แล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว Facelift นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาแล้วนะครับเพราะต้องบอกว่าเมืองนอกทั้งทางญี่ปุ่นเอง และก็ทางยุโรปเองเปิดมาสักพักนึงแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพาดูนะจุดแตกต่างระหว่างตัวเก่าปรับเป็นตัวใหม่ตัวนี้รวมไปถึงสเปคนะครับที่มีการปรับเปลี่ยน ตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เนี่ยให้มาครบทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นมาแล้วนะครับถือว่าดูค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นตัวสีโครเมียมแบบนี้รวมไปถึงตัดสีดำตรงตัวกระจังหน้าหลักเอง แล้วก็ให้โลโก้ Mazda พร้อมกับซ่อนตัวระบบ Adaptive Cruise Control ที่มีการอัปเดตใหม่มาสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้เลย ไฟหน้านี่คือ หนึ่ง จุดที่เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นตัวใหม่นะครับสองชั้นแบบนี้นะครับ ตัว Daytime Running Light สอง ตัว ซึ่งผมว่าทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยล้อนะครับขอบ สิบเก้า นิ้วสำหรับตัวท็อปนะครับเป็นสีตัวอลูมิเนียมสี silver หน่อยๆนะก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะครับโลโก้ Mazda ตรงกลางแล้วก็เป็นเบรกดิสสีด้านเหมือนเดิมระบบช่วงล่างก็เป็นเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับกับตัวเก่าให้ยางโทโยมาก็ปกติดีนะครับกับ Mazda ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมาย ด้านข้างมี Easy Entry Access มาให้นะครับ เหมือนเดิมนะแล้วก็ด้านหลังนี้ไฟท้ายปรับมาใหม่เป็นระบบ แอล อี ดี แล้ว Skyactiv D ซึ่งผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวดีเซลรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล นั่นเอง มีให้เลือกทั้งหมด สาม trim นะตอนนี้มีตัวเริ่มต้นนะครับตัวกลางที่เป็น เอส พี แล้วก็ เอ็กซ์ ดี แอล แบบตัวนี้เลย เครื่องยนต์นะครับสำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว Facelift นะครับจะมีการปรับ Line Up ใหม่นะครับโดยที่ตัวเริ่มต้นยังคงมีเหมือนเดิมนะครับตัว สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเรียงนะครับที่เป็นเครื่องเบนซินนะหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า สองร้อยสิบ นิวตันเมตร และโดดขึ้นมานะครับจะเป็นตัวนี้ Skyactiv D นะครับ สองจุดสอง ลิตร เช่นกันนะครับ สี่ สูบเทอร์โบนะครับแรงม้าสูงสุดของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็น Standard Option อยู่แล้วนะครับส่งต่อไปที่เกียร์ระบบ หก Speed Automatic Transmission แบบปกตินะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ายังคงเหมือนเดิมนะครับหลักๆทั้งด้านหน้าคนขับนะครับแล้วก็ตรงกลางตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล นะครับด้านในทั้งหมดเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะครับจะมีตัวเบาะสีแดงเข้มแบบนี้ตัดกับสีดำนะครับหรือว่าจะเป็นตัวท็อปนะจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับก็ต้องลองเลือกกันดูว่าจะชอบแบบไหน แล้วก็ยังเป็นระบบ Air Auto นะครับสองโซนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับเบาะเย็นด้วยนะครับในตัวท็อปตัวนี้ใช้งานได้ง่ายดายปกติ ที่ปรับมาใหม่เลยสำหรับ Infotainment นะครับในปีนี้ก็คือตัวระบบ Apple CarPlay เป็นแบบ Wireless มาแล้วนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นมาเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับตรงนี้เปิดไว้ Apple CarPlay เนี่ย Wireless ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับทุกตัวให้มา ครบถ้วนตัวคันเกียร์ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ มีระบบ manual mode มาให้ถ้าที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ในตัวท็อปตัวดีเซลเนี่ยจะได้ระบบ Me Drive มาใหม่นะครับ โหมดการขับขี่มีทั้งหมด สอง โหมดนะครับ ก็แค่ normal นะครับกับ off road สำหรับการขับขี่ off road นะครับ มีมาให้เป็นตัวใหม่ตัวนี้นะครับ Me Drive นะในตัวท็อปตัวดีเซลเท่านั้น แล้วก็หน้าคนขับจออะไรต่างๆยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัว Digital Instrument Cluster เนี่ยมีแค่ตรงกลางนะครับ และด้านข้างก็เป็นแค่ตัว Analog ธรรมดา Mazda เดี๋ยวต้องลองขับไปกันเลยครับ ความรู้สึกแรกก็คือค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมกับตัวเก่านะ เพราะหลักๆเนี่ยการขับขี่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร แน่นอนว่าไม่ได้สปอร์ตเหมือน Mazda สาม หรือพวก ซี เอ็กซ์ สาม อยู่แล้วนะครับ มันจะมีความสบาย Mazda ทุกรุ่นต้องขับสนุกอยู่แล้วนะครับ แน่นอนวิ่งทางไกล โดยเฉพาะในเครื่องดีเซลนี้นะ เหยียบเนี่ยมาตามเท้าเร็วมาก ใครนะครับที่สนใจ The New Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้นะครับ หรือว่า Mazda รุ่นอื่น สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Mazda ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
และนี่คือท่าเทียบแพลิ้นช้าง สิ่งที่พวกเราเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือสะพานสถาปัตยกรรมยวนนะทุกคนนี่การออกแบบก็จะเป็นสไตล์ยวนด้วยสีด้วยอะไรก็จะเป็นยวนเป็นเวียดนามนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งแลนด์มาร์คที่โชว์ได้เห็นถึงความเป็นกาญจนบุรี และก็ยวนในสถานเดียวกัน เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปดูกันนะว่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงอ่ะไปดูกันดีกว่า ตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ เหมือนเป็นสี เป็นการออกแบบสไตล์ยวนสไตล์แบบว่าทำอันเป็นอนุสรณ์สถานให้กับชาวยวนนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยชาวยวนเขาช่วยรบเมื่อสงครามเก้าทัพนะทุกคน เขาก็เลยเหมือนแบบสดุดีแล้วก็แบบ create ให้มันเป็นแบบสไตล์ยวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนี่ยอะสัญลักษณ์ต่างๆ นานาก็จะเป็นยวนนะ รูปแบบสะพานทุกอย่างก็จะเป็นยวน ซึ่งจะผสมผสานกับจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสีของคำว่ากาญจนบุรีตรงนั้นเนี่ยก็จะ mix and match ตรงนี้ได้ balance มาก ๆ พอเราข้ามมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น park ย่อมๆนะ ก็จะสามารถถ่ายรูปหรือว่าเดินเล่นตรงนี้ได้ก็จะร่มเย็นดี แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี แม่น้ำมีแพมีที่พักมีร้านอาหารชัดเจนมากๆ อันนี้อาจจะเป็นความแนะนำของตัวอินดี้เองนะ คือเราสามารถที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วให้เห็นว่า at กาญจนบุรีนะ คือใครไม่รู้ว่าเราอยู่กาญจนบุรี แต่ป้ายโชว์ให้เห็นว่าอยู่กาญจนบุรีจริงๆนะ ถ้าใครสามารถที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้มาได้เลย คือเรายืนตรงนี้เราสามารถขึ้นไปยืนข้างบนแบบเป็น family เป็นกลุ่มเพื่อนเป็นแก๊งเพื่อนแล้วให้คนถ่ายรูปยืนตรงนี้ได้เลย โอ้โห รับรองว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่เราเช็คอินได้ จนแบบไม่มีใครดูออกเลยสักนิดนึงว่ามากาญจนบุรีนะครับ ชัดเจนขนาดนี้ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่แกะกล่องมากๆ ป้ายแดงมากๆ ที่เราจะเห็นรอบเห็นทุกอย่าง เห็นร้านอาหาร เห็นแม่น้ำเห็นแพสามารถถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้ สวยมากๆครับ โหต้องบอกว่าสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือลมเย็นมาก หมวกจะปลิวต้องคอยจับหมวกไว้อย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราเห็นภาพวิว สามร้อยหกสิบ องศา คือหมุนด้านไหนก็จะเห็นวิวของความเป็นกาญจนบุรีนะทุกคนตรงนี้ก็บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่พอขึ้นมาข้างบนแล้วเราจะเห็นความคุ้มค่ากับการมาที่นี่มากๆ เป็นแลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่อินดี้ชอบมากๆครับ วู้ อ่ะทุกคนตอนนี้อินดี้อยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สาม นะทุกคน โอ้โห นี่มีบ้านลิ้นช้าง มีเรือสำเภาโบราณ เขาเรียกว่าเป็น showcase นะ นี่มีตัวอย่างเรือให้ดูนะว่าอ่ะมีการสู้รบ มีการค้านะเนี่ย มันจะมีอธิบายอยู่นะ คล้ายๆเหมือนแบบเป็นเหมือน museum ย่อมๆ เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆ ที่หลายๆคนอาจจะเข้ามาแล้วก็ศึกษาดูว่าเออโอเค ตรงนี้เป็นอะไรมาก่อนนะ ก่อนที่จะมีอาคารแบบนี้ก่อนที่จะสร้างขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นนี่ส่วนตรงนี้ก็จะมีเงินถุงแดงทุนสำรองของแผ่นดินก็จะมีให้ดูนะ ถุงแดงกู้ชาติ รายละเอียดของเงินถุงแดงเนี่ยก็จะเขียนไว้ตรงนี้ จะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าอ่าโอเค เงินถุงแดงคืออะไร รายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็ที่มาที่ไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นบ้านลิ้นช้างเรือสำเภาโบราณแล้วก็เงินถุงแดง ครบถ้วนของอาคารเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่สามครับ บอกเลยว่า Isuzu Mu X The Next Peak เนี่ยตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง หรือว่าขับมาออกต่างจังหวัดนะ โอ้โห มันแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย และที่สำคัญจริงๆอะรถคันนี้กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศา เน้นความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยมากนะทุกคน เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส ล้ำสมัยมาก ๆ เรียกว่าได้ว่าแบบทันสมัยล้ำสมัยกับเทคโนโลยีนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนดีไซน์รอบคันของรถเนี่ยดีไซน์สปอร์ตทั้งนอกทั้งในทันสมัยมาก ๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึก happy ในการขับขี่ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเลยนะทุกคน โอ้โห ก็ต้องบอกว่ากาญจนบุรีชาร์จแบตให้อินดี้เต็มร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้เปิดประสบการณ์หลายอย่างมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือ เห็นรถไฟผ่านสะพานสกายวอล์กแล้วก็รวมไปถึงต้นไม้ใหญ่จามจุรียักษ์นะ อินดี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu Mu X The Next Peak ที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้มาตลอดทั้งทริปเลย และ Drive Thru นะครับทุกคนขอฝากด้วยบ่ายสองโมงสี่สิบห้าทุกวันเสาร์ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วเจอกันว่า next trip ของอินดี้คืออะไร และตอนนี้อินดี้อยู่ท่ามกลางขุนเขาสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ไฮไลท์สำคัญของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็คือพระล่องแพมาบิณฑบาต ก็เป็นโซนสำคัญที่สุดนะสำคัญไม่สำคัญดูคนซะก่อน เป็นโซนอาหารไม่ว่าจะเป็นขนม แล้วก็เป็นอาหารมื้อหลักของคาวของหวานเนี่ยคือเขามีครบ โดนัทมอนนะ เป็นแบบขนมที่มีเฉพาะที่นี่โดยเฉพาะเลยนะ คือเราไปหากินกรุงเทพไม่ได้นะทุกคนโดนัทมอนเนี่ย